ทำลายให้เรือจม
เอาใจเป็นปืนคม
เอาใจเป็นปืนคม
ด้วยความภาคภูมิใจในเอกราชและความเสียสละของบรรพบุรุษไทย
หลังจากละหมาดและทำกิจส่วนตัวเสร็จ นายอาหามะเจฮะ ชาวบ้านหมู่บ้านจารอกลาดี ตำบลยะหา อำเภอยะหา จังหวัดยะลา จะนำรถมอเตอร์ไซค์คู่ใจ ขับออกไปดูสวนผลไม้ ในวันนี้ นายอาหามะได้พาทีมข่าวคมชัดลึกทีวีลงไปในพื้นที่อีกด้วย ทันทีที่มาถึงก็พบว่าบริเวณโดยรอบในพื้นที่กว่า สอง ไร่ เป็นสวนผสมลาดเชิงเขา มีทั้งทุเรียน มังคุด ลองกอง เงาะ ล้วนออกผลผลิตให้ได้เก็บกินในช่วงนี้
ยันไม่ค่อยขายจะให้เขากิน คนเขาไม่มีต้นก็มาเก็บมาให้กิน
อืม
คนมีคนคนมีต้นแล้วก็ไม่หาไม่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 หากินแต่คนไม่มีต้นก็เราบอกมาใครจะเอาก็มาเอามาเอาเก็บทุเรียนเขามาเอาเก็บมาหากินนะ
ครับ ทุเรียน
ทุเรียนลองกอง
ใครไม่มีต้นมาหาพ่อ
มา กิน
ได้เลย
ได้เลย
พ่ออนุญาตให้เก็บ
ให้เก็บ
ช่วงนี้ก็
ไม่ค่อยขาย
ดกอยู่เหมือนกันไม่เคยขายด้วย
ไม่ค่อยขาย
แต่ลองกอง
ขณะที่ฝนเริ่มโปรยปลาย พร้อมกับเก็บผลไม้ได้จำนวนหนึ่ง นายอาหามะก็พาขับรถออกมายังบ้านพักหน้าสวน เพื่อรอฝนหยุดตก ก่อนที่จะเดินทางเข้าบ้าน จากนั้นก็นำทุเรียนที่เก็บมาได้ ปอกให้ทานกันอย่างอร็ดอร่อย
จะได้กินแล้ว โอ้โห
ได้เลย
ชิมเป็นไงการันตี
กลิ่นสุดยอดเลยครับ หวานหวานอร่อยนะพ่อนะ
เมื่อฝนเริ่มเบาบางลง ก็เดินทางกลับบ้านทันที เมื่อมาถึงก็พบว่าบรรยากาศโดยรอบค่อนข้างคลึกครื้น เต็มไปด้วยสมาชิกในหมู่บ้านที่ออกมานั่งเล่น พูดคุยกันอย่างสนุกสนาน ซึ่งวัฒนธรรมของคนในหมู่บ้าน เมื่อมีคนต่างถิ่นเข้ามาเยี่ยม จะมีการต้อนรับด้วยชากาแฟและน้ำดื่ม พร้อมกับผลไม้ตามฤดูกาล บางคนก็ทำพิธีทางศาสนาอิสลาม ด้วยการละหมาดภายในบ้าน ขณะหลังบ้านในครัวก็มีการเตรียมอาหารสด เพื่อทำกับข้าวด้วยเช่นกัน
ครับผมเราออกมาจากสวนระยะทางก็ประมาณแปดร้อยเมตรครับมาถึงบ้านข้างหลังบ้านครับครัวครับตอนนี้ก็มีการเตรียมอาหารแล้วอย่างที่เราเห็นในตอนนี้ครับ ปลา ไม่เคยเห็นที่ไหนครับตาโตมากเขาเรียกปลาอะไรครับพี่
ก็เป็นเป็นปลาปลาตาโตนะครับ ชื่อปลาตาโต
ปลาตาโต
ครับครับ ทางแถวนี้ก็จะเขาจะเรียกปลาทูกันซึ่ง ชาวบ้านแถวนี้เขาจะไม่นิยมกินปลาทูเพราะว่ามันเขาว่ามันอ่า ตัวมันเล็กแล้วก็มันจะมันจะไม่กรอบเวลาทอดแต่ถ้าปลาตาโตเนี่ยทอดแล้วเนื้อมันเยอะตัวมันใหญ่กว่าปลาทูแล้วมันก็จะกรอบครับ
น้องคือแต่
ขมิ้นขมิ้นชอบชอบทอดปลานะครับ
กินมิน ตับปลา
ขมิ้นใช่ไหมครับ
ขมิ้นกับเกลือ คลุกปลา
อ๋ออ๋ออ๋อนี่คือเราเตรียมเครื่องเทศที่จะทอดปลา
ครับ
ครับ
มันจะมีขมิ้นเกลือเป็นหลัก บางคนก็จะใส่กระเทียมบ้าง
เออ ในการพูดสลาแล้วจะเรากินนะจะ
อันนี้ต้องเอาละเอียดแค่ไหนครับ
ก็ ให้ขมิ้นมันแหลกนะแต่ว่าคุณจะต้องเอาไปคลุกกับตัวปลาไปทา
อ๋อ อ๋อ
ใส่ตรงนี้
ที่เนี่ยอย่างที่พวกเรามาเห็นกันมันไม่ได้มีความเลวร้ายอย่างที่ที่ออกตามสื่อ บางทีความขัดแย้งมันเกิดจากส่วนตัวบ้างนะครับความขัดแย้งส่วนตัว สถานการณ์จริงๆเนี่ย ระดับชาวบ้านเนี่ยมันไม่ได้กระทบอะไรมากมายนะครับชาวบ้านเขาก็ใช้ชีวิตของเขาไป ในแต่ละวันเนี่ยก็อยู่อย่างเงี้ยทำงานไปตัด ทำไร่ทำสวนแล้วก็กลับมาบ้านก็มาอยู่แบบครอบครัวอย่างเงี้ยครับมันไม่ได้ว่า น่ากลัวจนโอ้โหขนาด เดินไปไหนก็ต้องหวาดระแวงอย่างนั้นไม่ไม่ใช่นะครับ
หลายคนอาจมีทัศนคติกับสามจังหวัดชายแดนภาคใต้ว่าเป็นพื้นที่แห่งความรุนแรงและก่อการร้ายแต่แท้จริงแล้วชาวบ้านบอกว่าไม่ได้ร้ายแรงอย่างที่ทุกคนคิดเป็นเพียงเหตุการณ์ชั่วขณะในบางพื้นที่เท่านั้นชาวบ้านในพื้นที่ต่างใช้ชีวิตกันอย่างปกติพร้อมกับมีน้ำใจให้กับคนในและนอกพื้นที่อย่างไม่จางหายซึ่งในอดีตที่ผ่านมาอำเภอยะหาจังหวัดยะลาเคยตกเป็นพื้นที่สีแดงมีเหตุการณ์ความรุนแรงอยู่หลายครั้งทั้งถูกผู้ก่อความไม่สงบลอบวางระเบิดกราดยิงปาดคอชาวบ้านแต่ความเข้มแข็งของคนในพื้นที่ก็ทำให้ชาวบ้านอยู่ได้อย่างมีความสุข กิติชัย นาคเกษมถ่ายภาพ ทินณภพ พันธนาม คมชัดลึกทีวีรายงานครับ